วัสดีค่ะ ครูเกษตร Channel นะคะ วันนี้นะคะครูทีมจะมานำเสนอนะคะวิธีการทำปุ๋ยเปลือกไข่แบบพลังคูณสามนะคะ คือเพิ่มพลังให้กับปุ๋ยเปลือกไข่ของเรานะคะอุปกรณ์นะคะ ส่วนประกอบมีก็มีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นี่ครูทีมตากมาแล้วสามวันนะคะ ก็แห้งนะคะ แห้งดีสนิทเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ มีเกลือแล้วก็มีผงชูรส ผงชูรสเราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ประโยชน์คูณสามพูดถึงประโยชน์มันก่อนนะคะ ก่อนที่ครูถึงจะไปพาไปดูขั้นตอนการทำซึ่งมันง่ายมากนะคะ คือทำแล้วใช้ได้เลยนะคะ ก็คือประโยชน์ของ เปลือกไข่นะคะ แน่นอนว่าเปลือกไข่มีแคลเซียมใช่ไหมคะ มีแคลเซียม นะบำรุงพืชอยู่แล้วนะคะ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็จะมีมีกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโนมีประโยชน์ยังไงคะกรดอะมิโนมีประโยชน์ก็คือจะทำให้พืชนะคะเจริญเติบโตใบเขียวนะคะ ทน ต่อ แมลงศัตรูพืชต่างๆนะคะเขาจะมีความแข็งแรงนะคะนี่คือประโยชน์ของกรดอะมิโนที่อยู่ใน ผงชูรสนะส่วนเจ้าเกลือนะคะเกลือก็มีประโยชน์ก็คือจะทำให้พืชผักของเราที่เราเอาไปโรยนะคะมีรสหวานกรอบนะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาก็จะมีพลังคูณสามนะคะทีนี้ครูทิมบอกก่อนว่าเปลือกไข่นะคะถ้าเราอยากได้แร่ธาตุเพิ่มมาก็คือคาร์บอนเนี่ยเราไปคั่วเปลือกไข่ก่อนก็ได้นะคะก็จะได้มาอีกหนึ่งพลังนะคะเป็นสีพลังนะคะแต่ว่าครูทิมจะไม่ได้คั่วเปลือกไข่นะคะวันนี้ครูทิมก็ จะบดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ นะคะก็เอาเปลือกไข่นะคะครูทิมจะใช้การตำในครกนะคะ ตำในครกให้ละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการผสมนะคะอ่า นะคะตำจนละเอียดเลยนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ก็ครูทิมนะคะก็ตำตำเสร็จแล้วนะคะตำบดละเอียดนะคะก็จะได้เปลือกไข่แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ อ่า อันนี้ครูทับทิมใช้ประมาณประมาณยี่สิบฟองนะคะไม่ได้ใช้เยอะนะคะเพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่าทีนี้เพื่อนๆบางคนก็ไม่ไม่ตำให้บดให้ละเอียดก็ได้นะคะ ถ้าเราใช้วิธีการขยำขยำใส่ถุงพลาสติกหรือว่า ผ้านะคะขยำใช้มือขยำก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะเวลาเราไปใช้ กับต้นไม้นะคะหอยทากมันจะกลัวเพราะมันแหลมๆนะคะมันหอยทากก็จะไม่มากินผักพืชผักผลไม้เรานะคะอันนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเราบดละเอียดมันก็จะนำไปใช้ได้ง่ายนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวครูทีมจะ มาทำส่วนผสมให้ดูนะคะ อ่าอย่างที่บอกนะคะส่วนผสมก็จะมีนะคะ ผงชูรสนะคะอันนี้ครูทีมใช้ไข่ยี่สิบฟองนะคะก็ ครูทีมก็จะใช้ประมาณ เอาช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ถ้าสิบฟองก็ประมาณครึ่งช้อนก็ได้นะคะ เกลือนะคะ เกลือ ก็ช้อนโต๊ะหนึ่งไม่เต็มก็ได้นะคะ ไม่พูนก็ได้นะคะ ง่ายนะคะ วิธีการนี้ง่ายนะคะ แต่ว่าประโยชน์นั้นจะพลังคูณสามนะคะ ประโยชน์จะพลังคูณสามเลยนะคะ แล้วก็แค่เห็นไหมคะ ผสมผสมใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหมัก ไม่ต้องไปรอ คือเพื่อนๆบางคนนี่ ชอบแบบไม่ค่อยมีเวลา ชอบสูตรที่ แบบใช้ได้เลย นะคะ ทำแล้วก็เอาไปใช้ได้เลย บางทีต้องไปรอหมัก เจ็ดวัน สามสิบวันอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ประโยชน์พลังคูณสามอย่างที่คุณทีมเล่าไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ไปโรยพืชผักเราได้เลยนะคะ แล้วก็ รดน้ำนะคะ ได้ไม่จำกัดนะคะ ได้ไม่จำกัดก็คือใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทีมบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้นะคะ ใช้ได้กับพืชนี่ มีปริมาณบอกก็จริงนะคะ แต่เราก็อาจจะ ปริมาณเพื่อบอกเฉยๆ แต่พอเราไปใช้จริงเนี่ยเราก็ตามความเหมาะสมนะคะ เหมือนหลายๆอย่างที่คุณทิมใช้กับพืชนี่นะคะ เราก็พอดูแล้วมันก็ ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยเพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ในพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ก็จะทำให้พืชผักนั้นกรอบรสหวานนะคะ ก็เป็นปุ๋ยเปลือกไข่พลังคูณสามนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ครูทิมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อชมคลิปดีๆนะคะ สูตรเคล็ดลับง่ายๆจากครูเกษตร Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ